อันนี้ก็เป็นเส้นทางนะครับของเขานะครับ เราก็จะเดินทางจาก บี แอล ศูนย์หนึ่ง นะครับท่าพระไปที่เตาปูนครับ บี แอล สิบ นะครับก็จะอีกชื่อหนึ่งก็คือ พี พี สิบหก ครับถ้าเป็นสายสีม่วงนี่นะครับก็จะขึ้นไปแล้วครับ ท่าพระ ตรงนี้ก็จะขึ้นบันไดทั้งหมด ขึ้นมาบันไดสิบขั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นลิฟต์โดยสารนะครับ นี่ก็เดี๋ยวเราจะต้องเดินเลี้ยวซ้ายนะครับ โอเคครับโชคดีครับมี บันไดเลื่อนนะครับ ก็ถ้าไม่อยากใช้บันไดเลื่อนก็เชิญฝั่งซ้ายครับสามารถเดินหรือวิ่งขึ้นได้เลยนะครับ นี่ครับขึ้นบันไดเลื่อน ตรง ด้านขวาครับก็เป็นสถานีครับหนึ่ง ถ้านับชั้นล่างด้วยหนึ่งสองสามครับเห็นรถไฟนะครับกำลังวิ่งจากขวาไปซ้ายนะครับ แต่ไม่รู้ว่าขบวนไหนครับก็เจอเจ้าหน้าที่ครับ นี่ก็จะไปเตาปูนนะครับก็ช่วงนี้นะครับก็ไปเตาปูนนะครับจาก บางพระท่าพระไปเตาปูนนะครับก็สิบหกบาทนะครับนี่ครับเขาจะไปเตาปูนครับเมื่อกี้ก็เพิ่งเดินผ่านนี้มานะครับก็เขาว่าให้ไปชานชาลาที่สี่นะครับ ฝั่งนี้ไม่เจอบันไดเลื่อนนะครับต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ช่วงนี้เจ้าหน้าที่เขาก็จะแนะนำดีนะครับว่าไปขึ้นชานชาลาไหนนะครับ นี่นะครับก็เป็นบันไดเลื่อนที่สองนะครับ การเดินในรถไฟฟ้าก็อย่างที่รู้กันนะครับไม่ใช่เล่นๆนะครับ กว่าจะกว่าที่จะไปถึง ตัวรถได้นี่ก็ต้องหลายขั้นตอนครับ นี่นะครับก็มีคนลงมานะครับนี่ครับชานชาลาที่สี่ก็ทางนี้ครับทางตรงไป นะครับ นี่เราต้องยูเทิร์นนะครับเพื่อไปหาบันไดเลื่อนนะครับถ้าไม่อยากหาบันไดเลื่อนก็ขึ้นเดินขึ้นไปเองก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิวครับ ของสถานีท่าพระนะครับ แดดก็เริ่มมานะครับ นี่ก็ จะงงๆนิดนึงครับ นี่ครับถ่ายวิวแทนแล้วกันนะครับ นี่ครับบันไดกำลังเลื่อนขึ้นนะครับ นี่ครับทางด้านขวานี่ไปเอ่อไปบางซื่อนะครับ นี่ก็ งงๆนิดนึงครับ อันนี้ก็เวลาสัก บ่ายสามหกนาทีนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ ต้นสายนี่คนก็ ปะปายนะครับ อันนี้ก็เส้นทางนะครับจากต้นสายครับท่าพระนะครับไป เอ่อ เราจะมุ่งไปที่เตาปูนนะครับ ก็รวมสิบสถานีนะครับ เอ่อ ช่วงนี้นะครับเขาจะเปิดให้ฟรีตั้งแต่ที่เอ่อ บางโพนะครับ บางโพถึงจรัญนะครับที่เปิดให้ฟรีนะครับ บางโพถึงจรัญสิบสามครับ แต่ว่า ถ้าจะมาจากเอ่อท่าพระไปเตาปูนนะครับก็จะคิดราคาสองสถานีนะครับสถานีละแปดบาทก็รวมเป็นสิบหกบาทนะครับ ก็ รถไฟนะครับ จะมาจากทางซ้ายนะครับมาทางขวานะครับเมื่อกี้ถามน้องเจ้าหน้าที่เขานะครับ ระหว่างนี้ก็ ชื่นชมวิวไปก่อนนะครับ นี่ครับก็เริ่มมีนักเรียนนักศึกษามาแล้วนะครับ อ๋ออันนี้ก็เป็นที่ ชั้นที่สองนะครับอันนี้ ถ่ายลอดกระจกไปนะครับ อันนี้ครับรถกำลังจะเข้าเทียบชานชาลาที่สี่นะครับ จะเข้าสู่ท่าป้ายขึ้นท่าพระเลยนะครับ
รบกวนผู้โดยสารยืนรอด้านนอกสัก ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบความเรียบร้อยภายในขบวนรถนะครับ
ครับเจ้าหน้าที่ก็ รอบอกให้ตรวจสอบขบวนรถครับ นี้คนก็กำลังเดินออกมาครับส่วนมากก็จะงงๆอยู่นะครับว่าจะไปกันทางไหนครับ นี่เจ้าหน้าที่ก็ กำลังเช็คความสะอาดอยู่ครับเอ้ยเช็คความปลอดภัยอยู่นะครับ ครับตอนนี้ก็วัยรุ่นก็ใจร้อนกันนะครับ กำลังรอที่จะเข้าไป นี่ก็ บ่ายสามโมงสิบนาทีนะครับ
ผู้โดยสารเข้าขบวนรถได้เลยนะครับเชิญครับ
ไปถึงแล้วครับ นับจับก้าวเท้าเข้ามาครับบ่ายสามโมงสิบนาทีนะครับก็มาดูกันว่า เวลาออกจะออกเท่าไหร่นะครับ แต่เวลาเดินเข้ามาใน เอ็ม อาร์ ที นี่โคตรเหนื่อยเลยครับ บันไดเลื่อนสามชั้นนะครับ ครับ ส่วนมากเขาก็จะถามทางกันงงๆนะครับ ถามดีที่สุดครับ อันนี้ก็ อยู่บนชั้นที่สามนะครับของสถานีนะครับ ตรงนั้นมองไกลๆก็คือเอ่อ ทางขึ้นนะครับทางโค้งด้วยนะฮะ ต้นสายนะครับคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณโบกี้ที่สองนะครับจากหัวขบวน ครับประตูก็เริ่มปิดนะครับประตูฝั่งซ้ายปิดครับ ครับก็กำลังเคลื่อนออกจาก